จน เครียด
กินเหล้า
จน เครียด
กินเหล้า จน
จน
เครียด
เครียด
กินเข้าไปอะเหล้าอะ
จน เครียด
เลิกเหล้า ฝึกดาบ ออกกำลังกาย มีกล้าม
สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องเขียนเอา สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมมีดาบไทยนะครับ มาแนะนำนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ซึ่งดาบไทยเล่มนี้จะมีความพิเศษนะอ่าจะเป็นการผสมผสานระหว่าง สอง ช่างไทยนะครับอ่าระหว่างช่างน้อยนะครับหล่มสักอ่ากับสล่าสามนะครับเชียงรายนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มจากความยาวก่อนก็แล้วกัน ความยาวรวมนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะครับเนาะความยาวรวมทั้งหมดนะ ก็ขนาดดาบวากิของอ่าญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเนาะด้ามจับนะครับจะทำจากไม้ไผ่นะครับทำจากไม้ไผ่เนาะแล้วก็ทำเป็นสีดำ พันด้วยเชือกนะครับ แล้วก็ลงรักอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ตรงด้ามจับนะ สวยงามเลยนะครับเนาะแล้วก็ฝักดาบนะครับจะทำจากไม้สักนะแล้วก็ลงรักสีดำนะครับ แล้วก็ทำเป็น fitting ทองเหลืองนะครับอ่างานด้ามจับและงานฝักนะครับ จะเป็นของสล่าสามนะครับ เชียงรายนะครับ ตัวนี้นะอ่าซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสล่าเลยนะครับ เห็นไหม ต่อมาเรามาดูที่ใบดาบนะครับ ใบดาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะ เหล็กแหนบ แล้วก็ตีผ่านความร้อนนะครับ ชุบอบเตาชุบอบเตาบ่อเกลือนะครับ ตัวนี้เลยนะอ่าเป็นงานของช่างน้อยหล่มสักนะครับ ตัวนี้ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ โอเค สันหนาจะอยู่ที่หนึ่งเซนนะครับ ตรงนี้นะ ตรงโคนตรงนี้อยู่ที่หนึ่งเซนไล่ปลายไปอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับเอ้ยหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับ ไล่ปลายอยู่ที่หนึ่งมิลนะครับ อ่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อ่าเป็นเป็นงานของพี่ต่ายนะครับ พี่ต่ายเชียงใหม่นะเขาฝากมาขายนะครับ ซึ่งเขาทำมา งบเกิน หกพัน กว่านะ ประมาณ หกพันห้าร้อย ได้นะครับ ตัวนี้เขาทำมาประมาณ หกพันห้าร้อย ได้ แต่จะขอปล่อยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับอ่าใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อของผมนะครับเนาะโอเคครับ วันนี้ผมทำการรีวิวให้ชมกันเป็นดาบไทยหนึ่งเล่มนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาดาบญี่ปุ่น ดาบคาตานะของเรามาทำการรีวิวให้อีกหนึ่งเล่มนะครับไปไปชมกัน โอเค ต่อไปก็เป็นคาตานะนะครับ เป็นคาตานะตัวนี้เป็นคาตานะเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้นะครับ เป็นแบรนด์ของโนบุนากะเนาะ เริ่มจากความยาวก่อน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตรนะครับ ด้ามจับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับเนาะ ตัวนี้ อ่า ฝักดาบนะครับทำเป็นไม้แท้ แล้วก็ทำเป็นสีขาว แล้วก็มีลายเส้นพู่กันสีดำนะครับ เขียนบนฝักเลยนะ ตัวนี้สวยงามมาก แล้วก็ตรงรูร้อยเชือกนะครับ จะเป็นเรซินนะอ่าสีสวยเลยนะครับ ตัวนี้ พันด้วยเชือกเส้นใหญ่สีดำดำเหลืองสลับกันนะครับ ตัวนี้ ด้ามจับเป็นหนังกระเบนแท้สีขาว พันด้วยผ้าสีดำสองหมุดไม้ไผ่ สามารถถอดด้ามจับได้นะ ซือบะเป็นวงกลมนะครับ สวยงามเลย ดูใบดาบนะ ตัวนี้ใบดาบเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้นะครับ ไม่มีร่องเลือดไม่มีฮาร์มอนนะครับ ตัวนี้เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซน สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับ แบรนด์ของโนบุนากะเลย สวยงามนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ เล่มนี้นะ มีกล่องนะครับ กล่องใส่ดาบนะครับ แล้วก็มีน้ำมันโซจินะครับ แล้วก็มีใบเซอร์ให้อ่าราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วย ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หรือว่าติดต่อมาที่ ไลน์ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ทำการรีวิวให้ สอง เล่มวันนี้นะครับ เป็นดาบไทย แล้วก็เป็นดาบคาตานะคาตานะญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องเขียนเอา